วันนี้ขอบสนามขอชวนกลับมาดูเรื่องราวภายในสโมสรบาร์เซโลนากันบ้างนะครับล่าสุดก็มีการประกาศ confirm กันแล้วถึงวันเลือกตั้งประธานสโมสรคนใหม่นั่นก็คือช่วงวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด มีนาคมนี้โดยโจเซฟมาเรียบราโตเมลประธานสโมสรคนปัจจุบันนะครับกระแสความนิยมกำลังตกต่ำสัสๆหลังโดนวิพากษ์วิจารณ์มากมายเรื่องผลงานตลอดช่วงปีที่ผ่านมาแต่ถึงกระนั้นเจ้าตัวก็ไม่สามารถลงสมัครชิงเก้าอี้หัวเรือใหญ่บาร์ซ่าในครั้งนี้ได้เพราะดำรงตำแหน่งมาแล้วสองสมัยซ้อนและบางทีโจเซฟมาเรียบาโตเมลอาจจะตกบัลลังก์ก่อนถึงช่วงเวลานั้นก็ได้หากมีสมาชิกโหวตไม่ไว้วางใจมากกว่า เจ็ดพันห้าร้อย รายชื่อล่าสุดนะครับตอนนี้ก็มีการ confirm ถึงสี่ผู้ท้าชิงลงสมัครตำแหน่งประธานสโมสรบาร์เซโลนาคนต่อไปแล้วและวันนี้ทางขอบสนามจะพาทุกท่านไปทำความรู้จักกับพวกเขาเหล่านี้กันว่าพวกเขาเหล่านี้เป็นใครรวมไปถึงแคมเปญนโยบายที่พวกเขาใช้หาเสียงด้วยเริ่มจากคนแรกโจนลาปอต้าผู้ชายคนนี้เคยดำรงตำแหน่งประธานสโมสรบาร์เซโลนามานานถึงเจ็ดปีตั้งแต่ปี สองพันสาม ถึง สองพันสิบ ในประวัติศาสตร์นั้นเขาคือหัวเรือใหญ่ที่ผลงานดีสุดคนหนึ่งของบาร์ซ่าในยุคสมัยของเขานะครับผมบาร์เซโลนาสามารถถลิงบัลลังก์แชมป์ทริปเปิลแชมป์และก็ได้แชมป์สโมสรโลกในปี สองพันเก้า บวกกับแชมป์ลาลิกาอีกสี่สมัยเบ็ดเสร็จรวมทุกถ้วยบาร์เซโลนาในยุคของโจนลาปอต้าคว้าไปทั้งหมด สิบสอง ถ้วยนอกจากนี้ในเรื่องของการเสริมทัพบาร์เซโลนาในยุคนั้นยังได้แข้งดังๆมาร่วมทีมมากมายไม่ว่าจะเป็นเดโก้เอโต้ Ronaldo ตลอดไปจนถึงผลผลิตจากแคมป์ลามาเซียไม่ว่าจะเป็นชาบี้เฮอร์นันเดส อังเดส อิเนสตา คาเลส ปูโย บิกตอร์ บาลเดส ตลอดจนลีโอเนล Messi ก็ได้กลายพันธุ์มาเป็นกำลังหลักของทีมและก็ก้าวขึ้นชั้นระดับตำนานซึ่งนโยบายในครั้งนี้นะครับผมเจ้าตัวได้ลั่นคำสัตย์เอาไว้ว่าถ้าเขาได้รับเลือกให้เป็นประธานสโมสรของบาร์ซ่าเขาจะดึงเป๊ปกวาดิโอลาที่ได้ชื่อว่าเป็นกุนซือที่ดีเบอร์ต้นๆของโลกกลับมาทำงานในรั้วคัมป์นูอีกครั้งซึ่งโจนลาปอต้าเคยกล่าวถึงเรื่องนี้ว่าผมอยากให้เป๊ปกวาดิโอลากลับมาทำงานกับเราครับแต่ตอนนี้เขาอยู่กับเรือใบสีฟ้าและมันเป็นการตัดสินใจที่เป๊ปควรจะทำเขาเป็นมาตรฐานของบาร์เซโลนาและคนกาตาลันหลายคนก็อยากให้เขามาที่บาร์ซ่าอีกครั้งเมื่อถึงเวลาอันเหมาะสมแล้วเนี่ยผมจะคุยกับคนที่เราคิดว่าควรจะมาเป็นโค้ชของบาร์ซ่าในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ซึ่งคือเขาคนที่สองบิกเตอร์ฟอนคนคนนี้ทำธุรกิจเกี่ยวกับสื่อโทรคมนาคมสื่อและเทคโนโลยีมีตำแหน่งเป็น ซี อี โอ ผู้ก่อตั้งร่วมบริษัทเดลต้าพาร์ทเนอร์ซึ่งถ้ามองในเรื่องของธุรกิจบิกเตอร์ฟอนประสบความสำเร็จอย่างมากดังนั้นเขาจึงถูกมองว่าเป็นตัวเต็งเบอร์ต้นๆที่มีสิทธิ์ได้ตำแหน่งเก้าอี้ประธานสโมสรของบาร์เซโลนาเพราะหลายๆฝ่ายเชื่อว่าความสามารถของผู้ชายคนนี้น่าจะยกระดับสโมสรให้ก้าวไกลกว่าเดิมจากธุรกิจที่เขาทำอยู่โดยนโยบายของเขานะครับชื่อว่า Yes to the Future หรือว่าอนาคตที่ใช่ซึ่งเกิดขึ้นเป็นโครงการที่เจ้าตัวร่วมสนับสนุนมาตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า ในฐานะหนึ่งในสมาชิกของบาร์เซโลนาซึ่งถ้าเกิดบิกเตอร์ฟอนได้ดำรงตำแหน่งประธานสโมสรบาร์เซโลนานะครับเขาสัญญาว่าจะพาทีมกลับไปสู่ยุคทองและกระทวงบัลลังก์เบอร์หนึ่งบนสังเวียนลูกหนังอีกครั้งภายในปี สองพันสามสิบ ซึ่งตอนนั้นจะไม่มีเลโอเนล Messi และแข้งซีเนียร์รายอื่นๆอีกต่อไปแล้ว คนที่สามหลุยส์เฟอร์นันเดสนี่ก็เป็นอีกหนึ่งนักธุรกิจที่ลงสมัครชิงตำแหน่งเก้าอี้ประธานสโมสรบาร์เซโลนาเป้าหมายแรกที่เจ้าตัวอยากทำให้เกิดขึ้นนั่นคือการยุติปัญหาความสัมพันธ์ระหว่างบุคลากรรวมไปถึงแฟนบอลตลอดจนการมุ่งมั่นและโฟกัสให้โอกาสและปั้นดาวรุ่งขึ้นมาจากศูนย์ฝึกเยาวชนลามาเซียทั้งนี้ก็เป็นการลดจำนวนการเสริมทัพด้วยการใช้เงินจำนวนมากภายใต้แคมเปญความรักที่มีต่อบาร์ซ่าและชาวกาตาลุญญาโดยพี่หลุยส์เฟอร์นันเดสนะครับผมได้ให้คำมั่นสัญญาไว้ว่า
ผมขอสาบานว่าผมจะอดทนจนถึงที่สุดด้วยความมุ่งมั่นในการทำงานความทุ่มเทและการอุทิศตนผมจะทุ่มเททั้งใจให้โปรเจกต์นี้และความซื่อสัตย์คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สุดสโมสรของเราตอนนี้กำลังขาดความสดใหม่ดังนั้นเราจำเป็นต้องเปลี่ยนแปลงตอนนี้บาร์ซ่ามีปัญหาภายในจนเกิดความแตกแยกแต่ผมเชื่อว่าผมสามารถรวมใจบาร์เซโลนาให้กลับมาเป็นหนึ่งได้อีกครั้งส่วนเรื่องของเกมกีฬาผมเชื่อว่าเราต้องศรัทธาในลามาเซียและหยุดการเซ็นสัญญาที่ใช้เงินราคาแพงและขายออกไปในราคาถูก
คนสุดท้ายจอร์ดี้ฟาเร่อีกหนึ่งนักธุรกิจที่ติดหนึ่งในสี่ตัวเต็งที่ได้เป็นประธานสโมสรบาร์ซ่าคนต่อไปณเวลานี้เจ้าตัวกำลังกดดันและเรียกร้องให้โจเซฟมาเรียบาโตเมลรีบๆลาออกไปซะเพราะเขาเป็นต้นเหตุทำให้ลีโอเนล Messi เกือบย้ายออกจากทีมซึ่งตัวของจอร์ดี้ฟาเร่นโยบายหลักๆของเขานั่นคือการทำให้ลีโอเนล Messi อยู่สร้างตำนานกับบาร์ซ่าต่อไปจนวันสุดท้ายของอาชีพเพราะเขามองว่า Messi เป็นสมบัติล้ำค่าที่สุดของสโมสรถ้าบาโตเมลลาออกไปเจ้าตัวเชื่อว่ายังไงลีโอเนล Messi จะเซ็นสัญญาต่อไปอีกแน่นอนและสิ่งดีๆมากมายจะตามมาหลังจากนั้นด้วยส่วนอีกหนึ่งนโยบายสำคัญนะครับฟาเร่เคยเล่าให้ฟังว่าการที่บาร์ซ่าจะกลับไปสู่ยุคทองและครองบัลลังก์เบอร์หนึ่งของโลกได้นั้นจำเป็นต้องมีกุนซืออย่างเจอเก้นคล็อปซึ่งเจ้าตัวได้อ้างว่าก่อนหน้านี้ได้มีการพูดคุยกับเจอเก้นคล็อปแล้วเรื่องการรับงานที่คัมป์นูซึ่งเขานะครับเคยกล่าวไว้ว่า
ถ้าคูมันทำงานได้ดีผมรับประกันว่าเขาจะได้อยู่ต่อมันชัดเจนว่าพวกเรามีโรดแมปของพวกเราและพวกเราก็ได้เริ่มต้นสนทนากับเจอเก้นคล็อปบ้างแล้วมันดูเหมือนว่าพวกเราบาซ่าต้องการโค้ชแบบเจอเก้นคล็อปนะครับ
นอกจากนี้นะครับผมจอร์ดี้ฟาเร่น่าจะยังคงสนับสนุนแผนการเดิมที่เจ้าตัวเคยใช้หาเสียงเมื่อตอนปี สองพันสิบห้า นั่นคือการปรับรูปแบบอัฒจันทร์ใหม่รวมไปถึงการตั้งสำนักงานท่องเที่ยวไว้ที่สโมสรเพื่อยกระดับเศรษฐกิจภายในสโมสรให้ดียิ่งขึ้นและแฟนๆบาร์ซ่าในประเทศไทยล่ะครับคิดว่าประธานคนใหม่ควรจะเป็นใครคนไหนดีและนี่คือขอบสนาม SPECIAL หากดูแลเฟี้ยวฟ้าวเอื้อมนิ้วยาวๆมากดไลค์ให้เราด้วยนะจ๊ะ ช้างฟุตบอลโมเมนต์คอบอลคอช้างคอเดียวกันถึงขอบสนาม